วิดีโอครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะ เหน็บกินฮะ อุ้ย พูดถึงเรื่องแก่ ผมอะ ไป school tour มา ผมไป school tour มาแล้วก็มีทวิต น้องๆเขาทวิตถึงเราฮะ ตกหลุมรักคนแก่ จบเลยนะฮะ ผมไม่รู้จะกด fav หรือกด report ดีนะ <laughs> หยอกๆครับถ่ายรูปกันต่อครับ มาหนึ่งสองสาม วิดีโอหน่อยครับผมเย้เย้เย้ อืม ขอบคุณจ้า <laughs> โอเคครับผม ต้องบอกทุกๆคนว่าพอมันมีการถ่ายรูปนะฮะ ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า เป็นช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ใช่ เต็มอิ่มยัง งั้นเราเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่โชว์แรกเลยไหมเอาใหม่ทั้งหมด นะโอ้ชาวร็อกจริงๆไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันนะพวกเรานะ อะไรนะฮะ ฟังไม่รู้เรื่องฮะ <laughs> ชาวเล่นครับยังไงนะ อันนี้เรียกเสียงดีเหรอฮะ มันเคยดีกว่านี้มากนะฮะ ได้มามาถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมจริงๆมีเพลงเพลงหนึ่งนะฮะเป็นเพลงที่ผมแต่งกับเพื่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งปล่อยออกมาเลย เมื่อไม่นานมานี้ เป็นเพลงที่คิดชอบมากๆหนึ่งเพลงเพราะว่ารู้สึกว่าพวกเราโตกันแล้วครับ เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากแล้วว่า วันนี้อยากออกไป hang out บ้างอะไรเงี้ย ใช่ไหมอยากไปสนุกกับทุกๆคนอยากไปสนุกกับเพื่อนๆบ้างเพราะฉะนั้น มาทำให้ช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตนี้มันสนุกกันดีกว่าครับไป